เกมเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ครับ เกมเปลี่ยนไปแล้ว สายบันเทิงน่ากลัวครับ ถ้าขับอย่างนี้สายบันเทิงน่ากลัวถ้าเกิดลายนี้สายบันเทิงไม่ได้วินนะ สายบันเทิงไม่ได้วินลายนี้นะ เตรียมเฮียได้เลยครับเตรียมเฮียได้เลย ถ้าสายบันเทิงไม่ได้วินลายนี้นะ ใครจะได้คะแนนเต็มร้อยครับ ดูนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะได้คะแนนเต็มร้อยครับ1 นาทีอันนี้2 นาทีกว่าแล้ว เอ้ย2 นาทีนะครับลายนี้มัน2 นาทีเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ
2 นาที 23
2 นาที 23ครับติดตามมาดีที่สุดแต่ตอนนี้2 นาที 20แล้ว22 23ล่วงลงแล้วครับ ไม่สามารถขึ้นอันดับที่1ได้นะครับอันดับที่1จะ100 แต้ม เราจะไล่ลงมาครับ คนที่ได้ที่2ก็ได้80คนที่3จะได้70ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ2 นาที3 40 วิ42จะทันหรือไม่47 48 49 52ครับ2 นาที 53